ตลอดชีวิตเลยแล้วเรา
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ถั่ว
ถั่วฝักดาบ
ถั่วฝักดาบใช่ไหม
ครับผม
ไอ้เขาปลูกกันที่ไหน
ปลูกในพื้นที่ทุกที่ที่ว่ามีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับผม
ครับ
ครับผม
อันนี้ยังของพี่ปลูกที่ไหนเนี่ย
แล้วก็ เชียงรายอุทัยรักษ์ครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เองเนาะ
ครับผม
แล้วต้นมันเป็นยังไง
ต้นก็เหมือนถั่วทั่วเป็นเถาครับผม
เหรอ
แต่ทำค้างให้แข็งแรงหน่อยนึงปีหนึ่งออกครั้งเดียว
อ๋อ
ตอนนี้เขาเริ่มสกัดเป็นอาหารเสริมแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ เขาเรียกอะไรอ่ะ สกัดเป็นน้ำมันน่ะ นะครับผม แต่
แล้วฝักมันต้นมันเป็นไม้เถาใช่ไหม
ครับผมถ้า
ลมลุกหรือว่าอยู่
อ่อนๆเนี่ยต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ผัดพริกแกงผัดเผ็ดอะไรได้หมดเลยคั่วใส่ไข่
อันนี้คือเมล็ดมันเลยเหรอเนี่ย
เมล็ดมันครับผม
โอ้โหใหญ่อย่างนี้นะ
ครับผม
อ๋อแล้วฝักมันยาวขนาดไหน
ฝักยาวประมาณศอกหรือฟุตกว่าๆครับผม
โอ้
ครับ
เหรอ แล้วไอ้ฝักอ่อนยังกินได้ไหม
ฝักอ่อนได้ครับผม
เอามาแกงส้มแกงอะไรเนี่ย
แกงส้มผัดใส่หมูผัดใส่ไก่ได้หมดเลยผัดใส่กุ้งได้หมด
ครับ ได้นานไหม
ต้นหนึ่งก็จะออกปีหนึ่งครับแต่อาจจะออกรุ่นสองรุ่นก็แล้วแต่เราจะดูแลต้นมัน
อ๋อ
ครับผม
ต้นมันอยู่ได้กี่ปี
ต้นหนึ่งถ้าเป็นถั่วทั่วไปนี่มันก็จะเป็นเหมือนล้มลุกเนาะ
ครับครับ
ครับแต่อันนี้ก็จะออกรุ่นสองรุ่นก็จะหมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อแล้วต้นหนึ่งออกฝักเยอะไหม
เยอะเหมือนกันครับผมเยอะเหมือนกัน
เคยชั่งหรือเปล่าว่าฝักหนึ่งได้ประมาณกี่ขีด
น่าจะได้อยู่สักครึ่งโลได้อยู่
ต่อฝักหนึ่งเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้แล้วกี่เม็ดอะข้างใน
สัก10 กว่าเม็ด
อ๋อ10 กว่าเม็ด
10 กว่าเม็ด
ฝักหนึ่งก็คนเดียวก็อิ่มมันนี่
ครับผมครับผม
<laughs> แล้วรสชาติมันยังไงรสชาติที่เคย
มันจะดีกว่าถั่วฝักยาวตรงที่ว่ามันไม่เหม็นเขียว
อืมอืม
มันไม่เหม็นเขียวแล้วก็ ถั่วอ่อนๆเนี่ยลวกจิ้มน้ำพริก ก็อร่อยครับผม
อืมอืมอืม
ผัดเผ็ดผัดพริกแกงได้หมดเลยครับผม
อ๋อ
ครับผม
นี่ครับก็คือถั่วฝักดาบที่ฝักดาบขึ้นมานี่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเนื่องจากว่าฝักออกมาเนี่ย
ครับผม เหมือน
คล้ายๆกับดาบนั่นเองครับ
ครับผม